ถ้าญาติโยมคนนั้นฝันดีญาติโยมคนนั้นฝันดีมันเคยเป็นโชคเป็นลาภ7705นี่ เป็นป้ายทะเบียนรถวัดนี่แหละตอนนี้เขาไปซ่อมแล้วรถเก่าๆ7705ลองพินิจพิจารณาดูสิอย่ามาเชื่อนะฟังไว้เฉยเอาเขียนใส่กระดาษตัวใหญ่ๆแล้วก็เอาไว้หัวที่นอนอธิษฐานตามที่อาตมาบอก ลองพิจารณาดูได้ไปแล้วต้องเอาไปเสี่ยงทายดูซะก่อน ไม่ใช่ว่าจะเอาไปพิจารณาเลยได้ไปแล้วเอาไปเสี่ยงทายดูซะก่อน ได้ไปแล้วต้องไปเสี่ยงทายดูซะก่อน ยังไงก็ขอให้ญาติโยมมีโชคมีชัย ให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนามีแต่คำว่ารวย กินไม่หมด กินไม่หมดไหลมาเทมาไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ด้วยบุญกุศลคุณงามความดีแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับญาติโยมที่ได้ร่วมบุญกับทางวัดสว่างธรรมบันดาล ไม่ว่าจะเป็นการสร้างกำแพงตอนนี้กำลังสร้างกุฏิ ที่พักญาติโยมสงสารญาติโยมขาไม่ดีเข้าห้องน้ำยาก ก็เลยสร้างกุฏิแล้วมีห้องน้ำในตัวเลย จึงขออนุโมทนาสาธุบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมบุญเข้ามา ที่ได้ร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลก็ดีรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลก็สร้างในวัดวาศาสนาของเรานี่แหละ เป็นรอยมือของญาติของโยมที่ได้ฝากไว้ในพุทธศาสนาที่เราได้เกิดมา ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างวาสนาสร้างบารมียิ่งกว่าถูกเลขถูกหวยนะสร้างบุญ เป็นทรัพย์ภายในเป็นอริยทรัพย์เมื่อมีทรัพย์ภายในแล้วทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในจะดูดทรัพย์ภายนอกมาเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สามตัวหางเดียวเน้นๆไปเลย ทีนี้พิจารณา ทีนี้พิจารณาดู สำหรับวัตถุมงคล เดี๋ยวขออธิบายให้ฟังนิดนึง วัตถุมงคลไม้เขียนมะขามฟ้าผ่าตายภายนะ พูดให้ญาติโยมฟังด้วย บางทีตอบทีละคนคงไม่ไหวญาติโยมก็โทรมาถามอาตมา ไม่ต้องเอาเบอร์โทรให้ญาติโยมนะ ถ้าไลฟ์สดก็ให้มาดูเอาเลย มันตอบไม่บาดไม่ไหวหรอก อย่าเอาเบอร์โทรอาตมาให้ญาติโยมนะแอดมิน
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องเอาให้ญาติโยมอันนี้ต้องขออภัยด้วย เบอร์โทรอาตมามันรับไม่บาดไม่ไหวหรอก ถ้าอะไรก็พูดในไลฟ์สดไปเลย มีอะไรก็พูดในไลฟ์สดไปเลย อาตมาก็ทำกิจวัตรของอาตมา สวดมนต์ภาวนากวดวิหารลานเจดีย์ของอาตมา สบายสบาย มีอะไรก็พูดในไลฟ์สดเลยถ้าญาติโยมฟังก็พูดในไลฟ์สด จะได้สบายสบายง่ายๆบอกน้ำหยาดน้ำโยมไปเลย
เจ้าค่ะ สำหรับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะ อันนี้ก็คือปู่เวสสุวรรณไม้แก่นมะขามฟ้าผ่าตายพรายนะคะ รุ่นนี้ร่วมบุญบูชา 2,000 ขออภัยค่ะ 1,499 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะคะ เป็นของอาถรรพ์นะคะ หายากนะคะ ไม้แก่นมะขามฟ้าผ่าตายพรายนะคะ อันนี้เป็นในรูปแบบของท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์นะคะ อักขระยันต์โชคลาภก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามี FC ที่เคยมีโชคลาภกับอักขระยันต์นะคะ สามารถดูได้ตลอดนะคะท่านผู้ชมรุ่นนี้ รุ่นปู่เวสสุวรรณแก่นมะขามฟ้าผ่าตายพรายนะคะท่านผู้ชมที่บูชาไปแล้วนะคะ สามารถตั้งจิตอธิษฐานดูโชคลาภได้ตลอดนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ลองเปิดใจดูนะคะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ รุ่นนี้เป็นโชคลาภนะคะ หลายท่านที่เห็นเป็นโชคลาภชัดๆนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดูได้เลยนะคะ สามารถดูได้ตลอดนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ รุ่นนี้ ไม้แก่นมะขามฟ้าผ่าตายพรายนะคะ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะคะ รุ่นนี้พี่อยากบูชา เดี๋ยวค่อย add ไลน์มาลิก็ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยทักไลน์มาก็ได้นะคะ สนใจบูชารุ่นไหนนะคะ
เว้าหลังเรียนดูเขาจะฟังดอก
พูดแล้วจะค่ะ ที่มีอักขระยันต์จะค่ะ ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์ปู่นะคะท่านผู้ชม ด้านหลังจะเป็นอักขระยันต์นะคะ สามารถตั้งจิตอธิษฐานดูได้นะคะ ดูเป็นตัวเลขโชคลาภได้ตลอดนะคะ รุ่นนี้ไม่ธรรมดานะคะ ไม้แก่นมะขามฟ้าผ่าตายพรายนะคะ แล้วก็มีอีกรุ่นนะคะ มีอีกรุ่นเป็นแม่นางโกยเงินโกยทองนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือแม่นางโกยเงินโกยทองนะคะ
เอากระดา ษมาเดี๋ยวจะเขียนป้ายจะเขียนเลขให้
เจ้าค่ะ
ช่างเอากระดาษมาจะพูดอะไรก็พูดไปเลย เดี๋ยวจะเขียนเลขให้ จะเขียนเลขให้ กระดาษเขียนเลขนะเอามาจะเขียนตัวเลขให้
สำหรับแม่นางโกยเงินโกยทองรุ่นนี้นะคะร่วมบุญบูชา
กระดาษมา เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขให้
2,499 บาทนะคะมีค่าจัดส่ง50 บาทนะคะท่านใดที่สนใจร่วมบุญบูชาก็ add ไลน์ที่เบอร์มะลินะคะ 0804058899 นะคะ รุ่นนี้เป็นแม่นางโกยเงินโกยทองนะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจเกี่ยวกับโชคลาภวาสนาบารมีนะคะ ความมั่งมีสีสุขนะคะ เป็นขวัญเป็นกำลังใจลองเปิดใจดูนะคะเราเปิดใจรับสิ่งที่ดีงามเข้าบ้านนะคะเป็นมงคลนะคะท่านผู้ชมเป็นของที่หายากนะคะสวยงามมากนะคะ แม่นางโกยเงินโกยทองนะคะเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติเงินทองนะคะอยู่ใต้ฐานจะมีกุมารทองเรียกทรัพย์ด้วยนะคะเป็นเนื้อผงว่าน108นะคะแล้วมี นกสาลิกาลิ้นทองนะคะเนื้อผงว่าน108นะคะแล้วก็มีหินมงคลนะคะอยู่ใต้ฐานนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจร่วมบุญบูชา add ไลน์ที่เบอร์มะลินะคะ 0804058899 นะคะจองไว้ได้หรือเปล่าทักไลน์มะลิมาได้เลยนะคะมาพูดคุยได้เลยนะคะ ทักไลน์ที่เบอร์ 0804058899 มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ คุณวราสิริใช่ไหมคะเดี๋ยวทักไลน์มาพูดคุยได้เลยนะคะ
เอาเขียนให้แล้ว3ตัว
ปู่เขียนโชคลาภให้ด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้3ตัวนะคะ
เขียนวันนี้ก็ได้ บอกมือบอกเว้น
มาแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ดูชัดๆ
เอาใบไล่แล้วกันเอาใบไล่แล้วกัน
ใบลาย
ใบไล่แล้วกันใบไล่
จับให้นิดนึงก็ได้ค่ะพี่ สำหรับวัตถุมงคลนะคะของทางวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะท่านใดที่สนใจร่วมบุญบูชา รายได้เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างกำแพงหน้าวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะสามารถร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลได้ที่ add ไลน์มะลินะคะ 0804058899 นะคะ 0804058899 นะคะขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ ท่านใดที่ จำไม่ได้นะคะก็แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูโชคลาภกันนะคะท่านผู้ชมวันนี้ปู่ท่านก็
เอาเขียนให้ 3ตัวรถไม่ต้องแปลยาก
เขียนโชคลาภ
เขียนให้ 3ตัวไปเลย
ให้ 3ตัวไม่ต้องแปลยากนะท่านว่านะคะ
จับคู่ให้แล้วจับคู่ให้เองเลย
ท่านจับคู่ให้ด้วยนะคะ
จับคู่ให้เองไปเลย ไม่ต้องไปจับยากเอาคู่นี้แหละไปเสี่ยงทายลองดู เอาไปไว้หัวที่นอนด้วยคู่นี้ เอาทาย บอกมือบอกเว้น
อันนี้เป็นโชคลาภนะคะในงวดวันที่1กันยายน
บอกเอา
2565 นะคะ ที่ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลท่านได้เมตตานะคะท่านผู้ชม ปู่ท่านเขียนแปลให้ด้วยนะคะ เอาไปเสี่ยงทายดูนะคะ เอาไปเสี่ยงทายดูหรือเอาไปจับคู่เอานะคะ มี3ตัวนะคะ ให้เป็น add ไลน์นะคะ add มาทางไลน์นะคะท่านใดที่จะบูชาวัตถุมงคลนะคะ อันนั้นเป็น ID Line นะคะที่ให้ไปนะคะเป็น ID Line นะคะ
เอาอย่าว่าสลับกัน เบ้านั่น เขียนให้แล้ว
อันนี้ก็คือโชคลาภนะคะโชคลาภของปู่วัดสว่างธรรมดานะคะที่ท่านเขียนให้วันนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ลองจับคู่เอานะคะท่านเขียนเป็นตัวให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม3ตัวตรงๆเลยนะคะ3ตัวตรงๆเลย705นะคะหรือว่า ท่านผู้ชมจะจับคู่เล่นก็ได้นะคะ เป็นได้ทั้งบนและล่างนะคะ เป็นได้ทั้งบนและล่างนะคะโชคลาภงวด1กันยายน 2565 นะคะ เป็นโชคลาภในงวดวันที่1กันยายน 2565 นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวถึงวันโชคลาภแล้วท่านผู้ชมจะลืมนะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะคะ เอาไว้วิเคราะห์พิจารณาดูนะคะ
มาหันกล้องมาทางนี้
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ
ภาพชัดเสียงชัดไหม
ชัดเจ้าค่ะ
โอ้ ถ้าแม่นญาติโยมถือเลข3ตัวก็สิดีเนาะ ถ้าแม่นญาติโยมถือเลข3ตัวก็สิดีเนาะ
เจ้าค่ะ
จะได้มีโชคมีชัย หันออกข้างๆดูอย่ามาตรงไหล มันญาติโยมถูกเลข3ตัวนี่ก็สิดีไป สิได้มีโชคมีชัย ได้ใช้หนี้ใช้สินเดี๋ยวตนหลายเรียกตนเด้ เรียกตนเฮ็ดจังไดเนาะ สิได้ใช้หนี้ใช้สินเนาะ มีแต่ผู้เป็นหนี้เป็นสินเด้อเดี๋ยวนี้นะ สิได้ใช้หนี้ใช้สิน เหลือจากใช้หนี้ใช้สินแล้วก็แม่นเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเลี้ยงเมีย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่สร้างบารมี คนเฮาก็เป็นหนี้ธรรมดาล่ะอย่าไปถามหามัน ภาษาหนี้ซื่อบ่คือหนิวดอก บ่ตายมันก็หาได้ดอกเงินมีลมหายใจอยู่มีสติมีปัญญาอยู่ สร้างบารมีไป คอยได้สร้างคุณงามความดีไป3ตัวได้แม่เนาะ ข้อยก็สิเสี่ยงทายเบิ่งอยู่ดอก สิได้เสี่ยงทายเบิ่งอยู่ดอก สิเขียนไปเสี่ยงทายเบิ่งอยู่ มันสิแม่นบ่มันสิคักบ่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่29 3 ทุ่มแล้ว3 ทุ่มแล้วช่วงนี้ เสียงชัดเจนไหม เสียงชัดภาพชัดเนาะ
เจ้าค่ะ
สาธุบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ด้านหลังนี้เป็นรูปภาพปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเด้ คิดถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ท่านเคยให้โชคให้ลาภตลอด ถ้าบวงสรวงนี่ไม่เคยพลาดเลยปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเนี่ย ท่านเคยให้โชคให้ลาภตลอด ที่มีชื่อเสียงแต่ก่อนเนี่ยก็คือบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ไม่ได้บวงสรวงท่าน2 ปีแล้วมั้งแต่ก่อนจะบวงสรวง1 ปีบวงสรวง2 ครั้งนะ แล้วก็ไม่เคยพลาดเลยเลขธูปเนี่ยจะออกตรงๆเลย เลขธูปจะมีอยู่3 ตัวแต่ว่าจะออก2 ตัวตรงๆญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศ ลูกศิษย์ลูกหาที่มีความนับถือศรัทธาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชเนี่ย ท่านเชิญนะท่านเคยให้โชคให้ลาภ เคยให้โชคให้ชัย เคยให้โชคให้ลาภ แล้วก็แม่นยำที่สุด แล้วก็ไม่เคยพลาดเลยก็ว่าได้อันนี้ไม่ได้บวงสรวงท่านมา2 ปีแล้ว คิดถึงปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชก็เลยเอารูปภาพปู่ย่าท่าเสด็จนาคราชมาไว้ ที่ด้านหลังของอาตมา เป็นรูปภาพเขียน ในรูปแบบขององค์ปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช เทพเจ้าผู้ที่มีความ เทพเจ้าแห่งความโชคดี บารมีองค์เทพเทวาปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ญาติโยมมีโชคมีชัยเด้อดึกแล้วญาติโยมก็อยากนอนแล้วเนาะ บางท่านบางคนก็ยังไม่นอนนะตอนดึก วันนี้ ทางแอดมินมาขออนุญาตไลฟ์สดแรกๆว่าจะไม่ได้ไลฟ์หรอก ดูสถานการณ์ ซะก่อนว่าฝนจะตกไหมวันนี้ฝนก็ไม่ตก อากาศร้อนนะวันนี้ ฝนไม่ตกไลฟ์สดได้สบายๆถ้าฝนตกหรือว่าฟ้าร้อง นี่มันไลฟ์สดไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีมีโชคมีชัยมีโชคมีลาภสมความมุ่งมั่นปรารถนา ญาติโยมท่านทั้งหลายทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทำจิตทำใจสบายๆก่อนหลับก่อนนอนให้ไหว้พระสวดมนต์ เจริญเมตตาภาวนาสร้างบุญกุศลคุณงามความดี มาประดับจิตมาประดับใจของเรา ให้จิตใจของเรานั้นเต็มไปด้วยบุญกุศลคุณงามความดี เต็มไปด้วยสิ่งที่เป็น สิริเป็นมงคลเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จะทุกข์กายแต่ก็ขออย่าทุกข์ใจ ใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ใจนี่เป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจใสเป็นบุญใจขุ่นเป็นบาปใจเย็นเป็นสุขใจร้อนเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจ ที่เราไปทุกข์เพราะอะไรเพราะจิตของเราไปยึดมั่นถือมั่น ในเรื่องนู้นนี่นั่นเพราะจิตของเราไปสำคัญมั่นหมาย กับสิ่งภายนอกเพราะจิตของเราฟุ้งซ่าน เพราะจิตของเราไปจำได้หมายรู้ในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม เก็บเอามานึกมาคิดมาเผาจิตมาเผาใจของตนเอง เมื่อเผาจิตเผาใจของตนเองแล้วจิตใจก็เศร้าหมองจิตใจก็ขุ่นมัว เมื่อจิตใจเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วหน้าตาก็เศร้าหมองผิวพรรณก็เศร้าหมอง เพราะฉะนั้นจึงรักษาจิตรักษาใจ เอาน้ำแห่งพระธรรมรักษาจิตรักษาใจชะล้างสิ่งสกปรกออกจากจิตออกจากหัวใจ ชะล้างความโลภโกรธหลงออกจากจิตออกจากหัวใจชะล้างความอาฆาตพยาบาทออกจากจิตออกจากหัวใจ เอาน้ำพระธรรมที่ใสสะอาดชะล้างสิ่งสกปรก ออกจากจิตออกจากใจ ที่เป็นความเห็นผิดภายในจิตภายในใจของเรา เมื่อชะล้างออกแล้วจิตใจของท่านจะบริสุทธิ์จิตใจของเราก็บริสุทธิ์จิตใจของเราก็สะอาด เมื่อจิตใจสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็จะเกิดความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส เกิดสติเกิดปัญญามีแสงสว่างในการดำเนินชีวิต อ่านตัวเองก็ออกบอกตัวเองก็ได้ใช้ตัวเองก็เป็น บอกให้หยุดมันก็หยุดบอกให้เดินมันก็เดินบอกให้นั่งมันก็นั่งบอกให้นิ่งมันก็นิ่ง เราบอกมันได้เราใช้มันได้ ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดในการสร้างบารมีสร้างบุญกุศลคุณงามความดี คนเราไม่เกิน100 ปีก็ต้องได้อำลาพาจากโลกนี้ไป จะทุกข์ไปทำไมความสุขความทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดรู้ ไม่ใช่ให้ไปเป็นเจ้าของมัน ความสุขความทุกข์เป็นสิ่งที่กำหนดรู้ไม่ใช่ให้ไปเป็นเจ้าของมัน อย่าไปเป็นเจ้าของเป็นเด็ดขาดแค่กำหนดรู้เฉย ความสุขนั้นคือทุกข์มันน้อยลง ความสุขคือทุกข์มันน้อยลงคนเราจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ ให้พินิจพิจารณาสังเกตให้ดี ให้ใช้สติดูลมเข้าดูลมออกพินิจพิจารณาลมเข้ายาวรู้ว่ายาวลมออกยาวรู้ว่ายาว ลมเข้าสั้นรู้ว่าสั้นลมออกสั้นรู้ว่าสั้นพุทโธพุทโธพุทโธธัมโมสังโฆในจิตในใจ มีสติจะไปจะมามีสติขับรถก็มีสติทำงานก็มีสติสัมมาอาชีพ ขยันหมั่นเพียรในการสร้างคุณงามความดีขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากิน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพญาติโยมเป็นผู้มีกิจมากมีธุระมาก ไหนจะลูกไหนจะปากจะท้องไหนจะสามีไหนจะภรรยาไหนจะพ่อจะแม่เราต้องดูแล เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะดูแลท่านได้เราต้องมีกำลังใจ ต้องมีขวัญมีกำลังใจมีกำลังกายในการที่จะฝันฝ่าอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะเราต้องดูแลทุกคน เราเป็นเสาหลักของทุกคน อาตมาเชื่อว่าทุกคนทำได้อาตมาเชื่อว่าทุกคนนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์แน่นอน อาตมาเชื่อว่าญาติโยมทุกท่านทุกคนใจบุญใจกุศล อาตมาเชื่อว่าญาติโยมทุกท่านทุกคนรักตัวกลัวตายเบื่อหน่ายความทุกข์ปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเรามีเมตตา งูก็ไม่ตอดเรางูก็ไม่ฉกเรางูก็ไม่กัดเราเขารู้จักว่าจิตของเราเป็นเมตตา เข้าในป่าเสือก็ไม่กล้ากัดเรา เสือไม่ขบเรา งูเงี้ยวเคี้ยวขอสัตว์มีพิษไม่ทำร้ายเราด้วยอำนาจของเมตตา ถึงแม้จะโดนน้ำร้อนน้ำร้อนๆก็จะกลายเป็นน้ำเย็นอำนาจของความเมตตาเป็นที่รักของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไปสู่แห่งหนตำบลใดสบาย จิตสบายใจด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีด้วยพลังบารมีที่เราได้สร้างบุญกุศลกับบิดามารดาเราได้สร้างบุญกุศลกับครูบาอาจารย์เราได้ดูแลเราคิดดีทำดี เป็นการสร้างเหตุ เมื่อคิดดีทำดีสร้างเหตุดีแล้วผลก็จะได้รับผลดีแน่นอน เป็นบุญเป็นกุศลเป็นวาสนาเป็นบารมีแน่นอนหว่านพืชเช่นใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามารับชมรับฟังในการไลฟ์สดในวันนี้หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ให้อโหสิกรรมให้ต่อซึ่งกันและกัน บางทีอาจจะไม่ถูกหูบางทีอาจจะไม่ถูกตาเป็นธรรมดาของปุถุชนคนธรรมดา เราไม่ได้เป็นอริยเจ้าเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดาย่อมมีความโลภความโกรธความหลงเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นขอให้เมตตาต่อซึ่งกันและกัน มีเมตตาต่อซึ่งกันและกันไปไหนก็เมตตาสบายไปไหนก็เมตตาสบายเขาจะว่าเราดีเราก็ว่าเออดีเนาะ ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ให้พูดสามคำ พอเออดีเนาะว่างั้น เออดีเนาะว่างั้น เขาจะว่าเราดีเราก็ว่าเออดีเนาะ เขาจะว่าเราไม่ดีเราก็ว่าเออดีเนาะว่างั้นเออดีเนาะเออดีเนาะอย่างเดียว โลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทา เป็นของคู่กัน ทุกคนไม่เกิน100 ปีก็ต้องตาย จะเอาอะไรมากมายกับชีวิตนี้ ต้องมีคุณงามความดีคุณงามความดีเป็นอมตะคุณงามความดีไม่ตาย เพราะฉะนั้นต้องมีความดีประดับจิตประดับใจเหมือนกับ กล้วยไม้ที่ประดับต้นไม้ทำให้ต้นไม้นั้นสวยงาม เราจะไม่เป็นกาฝาก เราจะเป็นกล้วยไม้ ที่สวยงาม วันนี้จึงเห็นสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติไว้ลงแต่เพียงเท่านี้ขอความสุข สวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเด้อเห็นสมควรแก่เวลาแล้วดึกแล้ว 21:19 น.ขอสวัสดีสวัสดีสวัสดีร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ เอามีหยังก็บอกนะพระเจ้าเราก็ลาลงซะ
กราบขอบพระคุณปู่ที่เมตตาเจ้าค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ